สวัสดีจ้า เห็นหน้าข่อยกินแต่ข้าวหน้าบ้าน หน้าบ้านแล้ว กินข้าวกับลูกวันนี้ กินกับลูกสาว ลูกสาวมาม่า กล้องข้าวเหนียว บ่ทันเซาอยู่มือ นี่แม่นางนี่แหละ กินข้าว มื้อนี้บ่ไปดอกกิจ มื้อนี้แหละค่ะ วันอังคาร เอ้ย วันพุธมื้อนี้ มื้ออื่น เมื่อเช้านี้มันเย็นมาก พ่อนางเลยบอกว่า จั่งใดมันก็สิหยุดแล้ว วันศุกร์นี่ก็บ่ต้องให้เขาไปดอก ซั่น ย้านหนาว ย้านลูกหนาว มันเย็น เมื่อเช้ามันเป็นเย็นๆ หอมแดงพี่น้อง มือข่อยสะอาดอยู่เด้นี่ ข่อยเฮ็ดลาบหมูเหลือจากน้องหนูนาเมื่อกี้ล่ะค่ะ ก็เลยเอามาใส่เฮ็ดกิน บักสะตอ บักแข้ง ไข่ตุ๋นนำ เดี๋ยวจะลงให้เบิ่งดอกไข่ตุ๋น แน่นดีดี อย่าไปใส่น้ำเด้อ ไข่ตุ๋นเดี๋ยวก็สิลงให้เบิ่งดอกง่าย เอาแต่ไข่ ตีตีตีใส่น้ำปลาใส่หยังก็ใส่ไปโลดแค่นั้น มันคือเป็นจั่งซี้นะบัดทีนี้ กล้องผิด เขาไปกดอีหยังบ่บัดทีนี้ สะระแหน่ อยู่บ้านเฮาทำบุญเนาะ ทำบุญสงกรานต์ หนีไม่พ้นขนมจีนตำบักกอ ให้ลูกกับหลานเอาปลาแดกไปทำบุญอยู่วัดนำ ให้เพิ่นกินตำบักกอ ทำบุญเข้าวัด สงกรานต์นำ อยากทำบุญ ให้อีแม่เฮ็ดต้นเงินต้นทองเข้าวัดอีกเด้อแม่ อนุโมทนาบุญไปนำกันเนาะ อุ๊ย ผ้าเช็ดปาก แครอทนี่
But I have to try one. No, yes, no, yes, no, yes, no, yes. No, จะหมดเหรอ
ลาบหมูเหลือ
ปะ
ลาบหมูที่เหลือของหนูแหละ
ปะ
ลาบหมูของหนูที่เหลือ
ที่เหลือเหรอ
มาม่าก็ไปใส่พริก ปรุงใหม่ หมดสตอ
Uh-oh. คุณป๊าป๊า มามี
จ๋า
มามี มามี มันอ้วนไหม
อ้วน
ปะ
อ้วน
มันอ้วนไหม อ้วนไหม อ้วนไหม
อ้วนค่ะ มีน้ำตาลก็อ้วน
วะ
มีน้ำตาลก็อ้วน หนูต้องกินน้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่า มามี
มาคุยกับป้าป้านะ
หนูนะบอยหนูทำ หนูนะ มามี หนูนะบอยหนูทำแบบนี้ แล้วก็หนูนะไม่มีด้วย
เอา
ใช่ นายหนูกินแล้วก็หนูนะกินมัน
โอเค ให้แม่ชิ้นหนึ่ง มันเหลือคนละชิ้นนั่งวะ บักสตอ
แล้วก็หนูนะไม่มีอีกใช่
ค่ะ
กินอันหนึ่ง กินอันหนึ่ง กินทอด
มาทำให้ใหม่
ทอด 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 อันหนึ่ง อันหนึ่ง แล้วก็กินได้อันหนึ่ง แล้วก็กินได้อันหนึ่ง
กินตรงนี้ก็ได้
วะ
นกกวนมัน
ทำอะไร
ไปหาแฟนคลับอยู่ขอนแก่นเนาะ คนหลาย ข้อยอาจสิเว้ากับสุพลสุผู้สุคนบ่ได้ก็อย่าด่าเขาเด้อ ไข่ตุ๋นพี่น้อง แครอท นางมัก อิ่มแล้วค่ะ อาหารของลูก มันเหลือแล้ว แซ่บๆ มื้อนี้วันพุธเนาะ คลิปนี้วันพุธ <laughs> กินแต่ข้าวให้คนหิวนำ เอ้ย งึด ไข่ตุ๋นก็หมด ตุ๋นสามหน่วย กัดกินกัดกินแม่กับลูก ไปแล้วเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ <laughs> สุผู้สุคนไปเล่น บักเต้า บักน้ำตบ ตด ลงเสือกับบักน้ำเต้า ลงปลา แทนน้ำเพื่อนนี่เด้อ <laughs> ไปแล้วค่ะ